อคติที่คนลาวมีต่อไทย กลับกลายเป็นปัจจัยหนุนให้วิกฤตหนักขึ้นทุกวัน สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและการเงินของเพื่อนบ้านทางฝั่งด้านติดแม่น้ำโขงอย่างสปป.ลาวนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันหนักหนาจริงๆและสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเขาเป็นอย่างมาก ค่าเงินกีบก็เฟ้ออย่างรุนแรง เรทแลกเปลี่ยนของทางธนาคารไทยตอนนี้พุ่งไปอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ กีบต่อบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือบริษัทรับแลกเงินบางแห่งเนี่ยทะลุพันกีบไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ นอกจากเงินเฟ้อแล้วนะครับ สภาวะการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศก็ยังน่าเป็นห่วงอย่างมาก ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงถึงการใช้หนี้ต่างชาติที่มันแดงเถือกจนทะลุร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ไปแล้ว และคาดว่าอีกหนึ่งปัญหาที่กำลังจะตามมาในไม่ช้าก็คือเรื่องของการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นแหละครับ คือตอนนี้ปัญหาของสปป.ลาวเนี่ยมันยุ่งไปหมดจนมันเกินกำลังที่พรรครัฐลาวไม่น่าจะเอาอยู่แล้ว พอประชาชนเห็นว่าพรรครัฐเนี่ยไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ทำอะไรสักทีสถานการณ์ก็นับวันยิ่งแย่จนพวกเขาต้องพากันออกมาดิ้นหาวิธีกันเองนะครับแต่วิธีการต่างๆที่พวกเขาคิดว่ามันจะเป็นทางออกของปัญหานั้นมันออกมาจากระบบความคิดที่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาถูกปลูกฝังมาตลอดนั่นก็คือการเกลียดประเทศไทย คือเอะอะอะไรนะครับไทยก็ผิดไว้ก่อนของแพงก็บอกว่าเป็นเพราะใช้ของไทยน้ำมันขาดแคลนก็บอกว่าไทยแกล้งไม่ส่งให้หรือค่าเงินกีบอ่อนค่าลงก็เป็นเพราะว่าเงินบาทนั่นเอง มันเลยทำให้วิธีการแก้ปัญหาของพวกเขามันออกมาแบบแบนโน่นแบนนี่ของไทยนะครับอย่างที่เห็นซึ่งการที่พวกเขาถูกอคติต่อไทยที่ฝังหัวมาตลอดบังตาแบบนี้ทำให้พวกเขามองไม่เห็นว่าสิ่งที่กำลังทำมันยิ่งซ้ำเติมปัญหาให้หนักขึ้นไปอีก อย่างล่าสุดนะครับจากแคมเปญ save เงินกีบที่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นแคมเปญธรรมดาเป็นแคมเปญการรณรงค์ที่ดีเหมาะกับสถานการณ์แต่ไอ้พวกที่อคติกับไทยนะครับก็ดันมาตีความว่าต้องแบนเงินบาทไทยถึงจะเป็นการ save เงินกีบ แล้วก็มีการตั้ง rate แลกเปลี่ยนกันเองนะครับในกรณีที่ต้องจ่ายค่าสินค้าและบริการเป็นเงินบาท จากที่อัตราของทางธนาคารลาวอยู่ที่ หกหมื่น กว่าต่อหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ร้านต่างๆมากดลงเหลือ สามหมื่น บ้าง สองหมื่นห้าพัน บ้างนะครับต่ำที่สุดที่เห็นมีการแชร์มาคือ ห หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กีบต่อหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะครับ มันคือการกดราคาลงมาเหลือราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ หรือ หนึ่งในสี่ของเรทจริง และไม่ใช่เพียงแค่พ่อค้าแม่ขายเท่านั้นนะครับ ที่พากันออกมาทำอะไรแบบนี้ รถโดยสารประจำทางนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นของรัฐด้วย เคยเก็บ หนึ่งร้อย บาท หรือว่า หกหมื่น กีบ แต่ตอนนี้คนขับบอกว่าเขาบอกให้เก็บเงินไทยเป็น สองร้อย บาทเลยนะครับ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ พวกที่เขาทำเนี่ยเขาคิดว่ามันคือการเพิ่มมูลค่าให้เงินกีบ และมันคือการรักชาติ รักเงินลาวนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การกระทำนี้มันคือการกระทำที่ทำให้ทุกอย่างแย่ลง และเป็นการทำลายเงินกีบ รวมไปถึงทำลายประเทศลาว เพราะนอกจากการกำหนดค่าเงินเองมันจะผิดกฎหมายแล้ว มันยังทำให้ค่าเงินกีบเนี่ยผันผวนอย่างหนัก และขาดความน่าเชื่อถือ เพราะว่าแลกเปลี่ยนแต่ละที่มันต่างกันอย่างรุนแรงนะครับ จนวันที่ข่าวนี้มันออกมาวันแรกๆนะครับ ร้านแลกเงินบางเจ้าถึงกับปิดรับเงินกีบกันเลยทีเดียว และที่หนักไปกว่านั้นนะครับ มันทำให้เกิดความรู้สึกแย่ๆกับนักท่องเที่ยว เพราะการกดอัตราแลกเปลี่ยนขนาดนั้น มันเหมือนเป็นการเอาเปรียบและขูดรีดนักท่องเที่ยวอย่างแรง ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมานะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาลาว เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย ไหนจะชาวต่างชาติที่เดินทางต่อเนื่องจากไทยไปลาวอีกนะครับ นั่นเท่ากับว่าเกือบจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวถือเงินบาทและดอลลาร์เป็นหลัก และพวกคุณก็เลือกที่จะกดเรทแลกเปลี่ยนเฉพาะเงินสองสกุลนี้นะครับ แล้วลองคิดดูสิว่านักท่องเที่ยวจะลดลงมากแค่ไหนจากการกระทำนี้ พอนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักนี้ลดลง โอกาสที่สปป.ลาวจะได้เงินตราต่างประเทศเข้าสู่ระบบก็ยิ่งน้อยตามไปด้วย ซึ่งจุดนี้คือจุดที่สำคัญมาก เพราะรัฐบาลลาวต้องการเงินต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบาทหรือดอลลาร์เพื่อใช้ในการใช้หนี้นะครับ และนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งต้องนำเข้าแทบจะทั้งหมดเลยอีกต่างหาก แถมส่วนใหญ่ก็นำเข้าจากไทย ซึ่งมันต้องใช้เงินบาทที่พวกคุณแห่กันแบนนี่แหละครับในการซื้อ พอนักท่องเที่ยวไม่ไป ไม่ขนเงินบาทไปใช้ เงินที่จะนำมาซื้อของก็ไม่มี และค่าเงินกีบก็ไม่น่าเชื่อถือ ทำให้ยิ่งต้องใช้เงินกีบมากขึ้นในการเปลี่ยนเป็นบาท มันก็ยิ่งเฟ้อหนักขึ้นไปอีก ของที่นำเข้าไปก็จะยิ่งแพงขึ้นไปอีก ปัญหาทุกอย่างมันจะวนกลับไปทำร้ายตัวคุณเองทั้งนั้นเลยครับ และอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการอคติต่อคนไทย ทำไมผมถึงโฟกัสไปที่การปลูกฝังและอคติ มันเป็นเพราะว่าผมไปเจอคอมเมนต์ของชาวลาวนะครับ จากการพูดถึง เงินกีบเงินบาทบนโลกออนไลน์ แล้วมีคนเอาข้อมูลเรื่องหนี้ที่ลาวค้างจ่ายไทยมาโชว์ ชาวลาวเขาเข้ามาตอบว่า ไทยต้องจ่ายเงินค่าสงครามให้ลาว อเมริกา ญี่ปุ่น และฝรั่งเศสก็ด้วย อย่าให้รัฐบาลของพวกคุณหลอกคุณนะครับ อ่านแล้วผม ฮะ นะครับ ฮะ มากๆเลย ค่าสงครามอะไร ใครที่โดนรัฐบาลหลอก พวกเราคนไทยเหรอ เห็นแล้วผมนี่แบบว่า อื้อหือ ทึ่งในการล้างสมองของพวกคอมมิวนิสต์เลยนะครับ มันทรงประสิทธิภาพมากๆ คนที่โดนหลอกยังไม่รู้ตัวเลยครับ แถมคิดว่าโลกความเป็นจริงต่างหากคือการหลอกลวง และที่สำคัญคือเรื่องที่พวกเขาหลอกคือการบอกว่าบรรดาผู้มีพระคุณ ประเทศต่างๆที่ช่วยลาวที่บริจาคและให้การสนับสนุนนั้นคือผู้ร้ายที่ต้องมาจ่ายให้พระเอกอย่างลาว นี่มันคือหลักสูตรแล้วก็ชุดข้อมูลที่มันโคตรจะเนรคุณเลยนะครับ ซึ่งในขณะที่บอกประชาชนแบบนั้นเนี่ย ผมยังจำได้นะครับว่าพรรครัฐลาวพูดในที่ประชุมสภาว่า ประสบความสำเร็จในการแย่งเงินบริจาคมาได้ เขาใช้คำนี้จริงๆนะครับทุกคนคือใช้คำว่าญาติในภาษาลาวที่แปลว่าแย่งนี่แหละครับ จากกลุ่มประเทศเล็กๆที่อยู่ในเกณฑ์จะได้รับงบประมาณสนับสนุนด้วยกันนะครับ สามารถแย่งมาได้สำเร็จ แล้วพอไปแย่งมาได้ แล้วบอกว่าผู้บริจาคเนี่ยเขามาจ่ายให้เราก็เพราะว่าแพ้สงครามให้เรา แบบนี้เหรอครับ แล้วก็สอนให้คนในประเทศอคติกับบรรดาประเทศผู้มีพระคุณแบบนั้น คิดได้ยังไงและทำเพื่ออะไร แต่ไม่ว่าจะปลูกฝังสิ่งเหล่านี้เข้าไปในหัวของประชาชนเพื่ออะไร วันนี้อคติที่พรรครัฐยัดใส่หัวประชาชนนั้น มันกลับมาทำร้ายประเทศแล้วอย่างรุนแรง และปัญหาทั้งหมดที่กำลังเกิดนี้จะไม่มีทางคลี่คลายลงได้ หากว่าผู้คนในสปป.ลาวยังคงอคติกับบรรดาประเทศผู้มีพระคุณเหล่านั้น ถ้าไม่เชื่อก็รอดูต่อไปได้เลยครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ